เป็นผู้ใดมาแนมเบิ่งเป็นผู้ใดมาซ้อมเบิ่งถือตาถือใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลผู้ใดมาแนม สีหักปันใดก็คงบ่ได้หากไอ้บ่ยอมสิแพ้ แต่ไอแนบมาก็อ่อนแอเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแนบมาก็อ่อนแอเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพ
นิสสันที่ลูกค้าเห็นอยู่นะคะ รถคันนี้เป็น Nissan Almera ตัวสปอร์ตเทคนะ เป็นรถประหยัดน้ำมันค่ะ เป็นรถอีโคคาร์เหมาะสำหรับ ทุกเพศทุกวัยนะคะสำหรับครัวคนไหนที่หารถประหยัดน้ำมันใช้งานอยู่นะคะ พี่นุ้ยแนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง เท่านั้นประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เฉลี่ยแล้ว ประหยัดถึง ยี่สิบสอง กิโลต่อ หนึ่ง ลิตรเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะคะ พี่นุ้ยขอย้ำราคาอีกสักครั้งนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ เปิดราคาพิเศษอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ออกรถใช้เงิน หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถเข้ามาลองเทสลองขับดูได้ คนที่มองหารถประหยัดน้ำมันนะคะ รถครอบครัวนั่งสบายค่ะ บอดี้ที่กว้างใหญ่นั่งสบายที่เก็บสัมภาระก็ค่อนข้างค่อนข้างใหญ่สามารถจุสัมภาระได้เยอะ แถมยังวิ่งทางไกลได้เป็นปกติเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่เต็นท์ใหญ่สหายยนต์นะคะ หรือจะโทรเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางที่เบอร์โทรตามที่ขึ้นอยู่หน้าเพจเลยนะคะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันอีกทีนะคะ ว่าพี่นุ้ยจะหารถสวยๆรุ่นไหนมานำเสนอคุณลูกค้านะคะ วันนี้สวัสสวัสดีค่ะ